สวัสดีครับ เพื่อนช่างและเพื่อนที่จบใหม่ที่ช่าง ที่เก่งแล้วนะครับ วันนี้เราจะมา ดูเทคนิคนะครับ เปิดข้างลองทรงสูงนะครับ ใช้หวีใหญ่ก่อนครับ หวีใหญ่ไล่ ไล่สูงก่อนแล้วมาเก็บทีหลังนะครับ หวีใหญ่ไล่ขึ้นไปนะครับ ไล่เป็นแนวทางก่อน ค่อยหวีเล็กเข้ามาเก็บนะครับ หวีใหญ่ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ มาดูด้านหลังครับ ด้านหลังก็ ขึ้นไปเลยนะครับ หวีนอนไปก่อนนะครับหวีใหญ่ ไล่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ มาดูเทคนิคการไล่นะครับผม หวีใหญ่ ความเนียนประมาณครึ่งหูนะครับ ก็ด้านหลัง เราต้องดูหัวลูกค้าก่อนนะครับ ว่าสวยไม่สวยนะครับ ถ้าสูงมากมันจะเป็น ขึ้นนะครับ เราได้ได้เราไล่ได้แค่ไหนก็ ประมาณครึ่งหูนะครับหัวลูกค้ามันจะเป็น รอยบุ๋มนะครับ มาหวีเล็กไล่ทีหลังนะครับ หวีใหญ่ไล่ก่อน เดี๋ยวเข้ามาเก็บความเนียนทีหลัง ดูไว้เป็นแนวทางนะครับ สำหรับช่างนักเรียนที่จบใหม่นะครับ ให้ตรงขึ้นไปเลยนะครับ จะไปบีบเข้านะครับด้านข้างอย่าบีบให้ตรงอย่างเดียวนะครับ ลงมาถึงท้ายทอยนะครับด้านข้าง ไม่ต้อง บีบให้มันแหลมนะครับไม่ต้องบีบนะฮะ บีบให้พอดีกับที่เราขึ้นข้างหลัง เราขึ้นข้างหลังแค่ไหนก็บีบเข้าแค่นั้นนะครับ ส่วนด้านบนไม่ต้องบีบนะครับ ด้านหลังเราขึ้นแค่ไหนเราก็บีบแค่นั้น แต่ตรงจอนขึ้นไปนี่ต้องตรงเลยนะ ตรงเลย เอาขาวนวลเลยครับ ขาวนวลไว้นะครับ จมูกผมสำคัญมากนะครับ มาเจ็บจมูกผมทีหลังนะครับ เจ็บจมูกผมค่อยเก็บทีหลัง มาไล่ตรง วีใหญ่ไล่ได้นะฮะ ไล่ จากจมูกผมมาถึง ด้านหลังครับ มาหวีเล็กครับ เก็บนวลนะครับ เก็บไปนะครับ พยายามดูนะครับช่าง จบใหม่ ดูเป็นเทคนิคครับ ใช้เงี่ยงแบตเตอรี่นะครับตอนเล็มเนี่ยอย่าลงลงเต็มหน้านะครับ ใช้เงี่ยงฝั่งหนึ่ง เราจะเล็มง่ายนะครับเก็บง่ายครับ เวลาเก็บ ดูนะครับ ดูแล้วมันจะบิดบิดเบี้ยวๆนะครับเราเก็บเลยครับ เราดูด้วยตาเปล่าดูนะฮะดูให้แต่เราสำคัญคือดูให้เป็นครับ ถ้าเราดูเป็นเราทำได้หมดนะฮะ ดูให้เป็นว่ามัน เนียน ยังไงมันถึงจะเนียนนะฮะ ถ้าเราดูเป็นเราทำได้นะครับ มันจะมองข้ามช็อตได้นะฮะ มองข้ามช็อตว่าสวยอยู่ตรงไหนครับ นวลอยู่ตรงไหน แล้วก็เก็บตามที่เราคิดไว้นะฮะ มีเทคนิคการ ตัดนะครับตัดไปเราต้องมองข้ามช็อตไปด้วย โอเคครับตรงนี้เป็นดำๆนะฮะ มาดูด้านหลังครับ ตรงมุมด้านขวามือนะครับ มันจะหย่อนๆอยู่ เราต้องมองให้เป็นนะครับ มองกระจกหลังนะครับมันจะดูได้ อย่าลืมมองกระจกหลังนะครับ เวลาเรา ตัดข้างหลัง ถ้าเรามอง ใกล้ๆมันจะไม่รู้นะครับมองไกลเราจะรู้ว่าตรงไหนหย่อนไม่หย่อนนะครับ ครับมาซอยข้างบนครับ ซอยตรงนี้ลงมาดูความเป็นคลื่น เป็นชั้นแล้วก็ เก็บตรงที่เป็นชั้นนะฮะ ตรงที่มันเป็นก้อนเป็นอะไรผมมันจะเป็นก้อนเป็น ชั้นๆอยู่ วิธีซอยนะครับ บางคนใส่เยลได้นะครับใส่เยลตั้งได้นะฮะ เวลาเซ็ตมันจะเซ็ตง่ายฮะ ถ้าเป็นก้อนเราเซ็ตไม่ได้ฮะ เวลาสับอย่างนั้นลุ่งลิ่งนะครับ เสมอกันนะครับ หวีขึ้นไปดู มันลุ่งลิ่งไหม ความหนาความบางที่ปลายผมนะครับ สำคัญที่เราตัดที่แรกครับ เราจะจบยังไงเราต้องมองข้ามไปเลยนะฮะ แล้วมันจะทำง่าย มองข้ามว่ามันจะออกมายังไงเราต้องมองข้ามก่อน ค่อยๆเรียนรู้ไปครับผม ครับซอยฮะ มาดูด้านหลังครับ ลอง เปิดข้างลองสูงๆนะครับ นวลๆนะครับ ไม่ขาวมาก มาเจ็บนะ เจ็บเพิ่มนะครับจนจุดๆเป็น ที่ดูแล้วยังไม่นวลนะครับ เราไปดูที่มันเป็นคลื่นเป็นอะไรนะ เวลาเก็บอย่างเงี้ย อย่างนี้อย่างเดียวนะครับเวลาเก็บ เก็บไปนะครับ แต่งขอบนะครับ ครับช่วงนี้ก็ การขอบนะครับยังใช้มีดโกนไม่ได้นะครับช่วงนี้ สถานการณ์ยังไม่ดีนะครับ แก้ไขไปก่อนนะครับ การขอบต้อง ยังไม่ใช้มีดโกนนะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้านะครับ ใช้มีดโกนได้นะครับ เพื่อนๆ นักเรียนได้ดูกันนะครับ ครับก็ ประมาณนี้นะครับ เปิดข้างลองทรงสูงนะครับ
จังหวัดเชียงใหม่ มีโรงเรียนกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบแห่ง
ไล่นวลนะครับ
เบื้องต้นประเมินว่ามีโรงเรียนกว่า ห้าสิบแห่งไม่สามารถจัดการเรียนการสอนทางไกลได้
ครับก็ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ